สอง TCA Cross เจ็ด อย่างที่ดรีมจะไม่ทำในเคสหลุมสิว กรดเอามาจิ้มหลุมสิวนี่คือดรีมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะคะ แล้วก็เป็นหัตถการที่คนถามดรีมเยอะมากๆเลยค่ะอ่ะ พูดด้าน bright side ก่อน ดรีมนะคะ ยอมรับว่า TCA Cross นะคะ เป็นอีกหนึ่งเทคนิคค่ะ ในการที่จะจัดการกับเจ้าหลุมที่มีลักษณะชื่อว่า Ice Pick Scar ค่ะ ก็คือเป็นปากแคบแล้วก็ก้นลึกนะคะ หรือหลุมจิกนะคะ เป็นลักษณะโคนไอติม ไอ้เจ้าหลุมแบบนี้ค่ะ มันยากสุดเพราะว่าเนื้อมันแหว่งลงเป็นระดับลึกแบบนี้แล้วปากมันก็แคบใช่ไหมคะ พอปากแคบปั๊บแล้วตัวลำสงลำแสงเลซงเลเซอร์อะไรที่ลงไปอ่ะมันไม่ค่อยได้จะแบบ เอฟเฟกต์มากไงเออค่ะ ดังนั้นแล้วค่ะ เอากรดจิ้มไปเลยค่ะ เออจบเจอจังๆเลยนะคะกรดมันก็จะไปทำลายเนื้อเยื่อของเราเนี่ยแหละค่ะทำให้เกิดแผลนะคะ แล้วก็มีการอักเสบแล้วก็ทำให้เกิดการสร้างตัวเนื้อเยื่อใหม่นะคะ ขึ้นมาทดแทนแผลตรงนั้นนะคะ ก็หลักการเดียวคล้ายๆกับตัว laser resurfacing นี่แหละค่ะ และดรีมก็ยอมรับค่ะว่าตามที่ตำราแพทย์เขียนว่า TCA Cross เนี่ยนะคะ มันคือเทคนิคในการรักษาหลุมสิวแบบ Ice Pick ที่แบบดีนะคะ เอ้า ได้ผลดีแล้วทำไมหมอดรีมไม่ทำนะคะ เพราะอะไรอะเหมือนข้อแรกเลยค่ะ ก็คือเพราะว่าดรีมพูดคุยกับคนไข้เยอะนะคะ ซึ่งคนไข้ในชีวิตดรีมเนี่ย ที่ทำ TCA Cross แล้วก็มาหาดรีมมีส่วนจำนวนหนึ่งค่ะ ที่เขาบอกว่า happy มากเลยหมอ คือหลุมหนูมันน่าเกลียดกว่านี้เยอะเลยนะ แต่นี่คือหนูแบบไปทำ TCA มาแล้วมันดีขึ้นเยอะเลยหมอ แต่คือมันเออดรีมคุยคนไข้ไปประมาณเอ่อห้าสิบคนนะคะ จะเจออยู่ประมาณคนเดียวอะไรแบบนี้ค่ะร้อยละสองเปอร์เซ็นต์น่ะเอออีก สี่สิบเก้า คนที่เหลือเนี่ยนะคะ โอ้โห คือเจอปัญหาต่างๆ นานาค่ะ ไม่ชอบนะคะ แล้วก็หรือบางคนไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะ คือเขาอะไม่ได้พูดอะไรบอกหมอดรีมเลยนะ ว่าเขาไปทำอะไรมา ว่าพอดรีมเห็นปั๊บนะคะ รูปแบบของแผลเป็นที่อยู่บนใบหน้าปั๊บดรีมทายเลยค่ะเหมือนหมอดูอะเนี่ยเคยทำ TCA Cross มาใช่ไหม เขาบอกใช่หมอไม่รู้ได้ยังไงอะเออ เพราะว่านะคะลักษณะของแผลค่ะ หลังจากทำ TCA Cross นะคะ โดยเฉพาะคนที่มีสีผิวแบบใสฝออะผิวสองสี สีแทนอะระดับประมาณเอ่อผิวคนไทยอะพูดง่าย skin type ประมาณ สามสี่ ขึ้นไป คือมันจะเห็นเลยค่ะว่าตรงบริเวณนะคะที่ถูกจิ้ม TCA Cross เนี่ย มันเกิดเป็นด่างขาวค่ะ คือจิ้มตรงไหนเนี่ยรู้เลยค่ะ หลอกหมอไม่ได้เลยนะคะ เพราะมันด่างขาวเป็นดวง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 ตามที่ถูกจิ้มมาเลยค่ะ แล้วถามทุกคนนะคะ โอ้โห บิงโกค่ะ ใช่ทุกคนเลยค่ะ คือเหมือนดรีมเป็นหมอดูที่แม่นมากเลยนะคะ ดรีมจะอธิบายกลไกให้ฟังค่ะว่าเอ่อ TCA Cross นะคะ ก็คือหนึ่งในกระบวนการรักษาหลุมสิวแบบวิธีบุกเบิกดั้งเดิมนะคะ สมัยคุณปู่คุณย่าบรรพบุรุษเราเนี่ยนะคะ เขาเอ่อทำกันนะคะ ก็คือมันเป็นเทคโนโลยีเก่านะคะ ที่เราไม่มีหลักการคิดอะไรที่ซับซ้อนเลยค่ะ ก็คือกรดมันทำลายเนื้อเยื่อได้ใช่ไหมเราก็มาจิ้มจิ้มจิ้มนะคะ ให้เกิดแผลแล้วก็สร้างเนื้อเยื่อใหม่ทดแทนเหมือนที่ดรีมอธิบายไป ทีนี้ค่ะ มันเป็น simply ไง คือขั้นตอนแบบง่ายๆ คือจิ้มแบบ manual แบบนี้นะคะ เอาไม้จิ้มฟันหยดลงไปในกรดกดเสร็จปั๊บมาจิ้มเลย เราไม่สามารถปรับค่าอะไรเลยได้นะคะ คือเราจิ้มแบบ manual นะคะ เราไม่สามารถปรับค่าว่าเออกรดที่มันจิ้มลงไปเนี่ยนะ มันเป็นน้ำยากี่มิลลิลิตร ไมโครลิตร หรืออะไรยังไงนะคะ แล้วก็จิ้มไปในระดับความลึกแค่มากน้อยแค่ไหนค่ะ มันใช้ feeling อย่างเดียวเลยค่ะ feeling จิ้มลงไปว่าอ๋อประมาณนี้มั้งลึก โอเค เออพอดีแหละ แล้วจิ้มนานแค่ไหน เออนี่เนี่ยคงคงดีแล้วค่ะ แล้วก็แบบเออหยดหยดเท่านี้ อุ้ยมันติ๋งเกินไปอะปาดปาดหน่อย มันมันมันหยดติ๋งเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นึกออกไหมนึกออกคนทำออกไหมว่าเป็นแบบเนี้ยค่าที่เราจะสามารถควบคุมมันได้คือค่าเดียวเลยค่ะ คือความเข้มข้นของกรดค่ะ ไม่ว่าจะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะคะ เนี่ยมันคือสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้อย่างเดียวเลยค่ะ ซึ่งดรีมมองว่ามันน้อยไปค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าดรีมนะคะเป็นคุณหมอสมัย บรรพบุรุษอะเราอะค่ะ คืออยู่ในยุคนั้นน่ะ แล้วมันไม่มีอะไรอย่างอื่นให้ใช้ไง คือดรีมก็อาจจะเลือกกรดนะคะ เพราะว่ามันไม่มีให้เลือกไง แต่พอมาในยุคนี้ค่ะ เออ เรามีเทคนิคอื่นๆที่มันหลากหลายมากขึ้นค่ะ ที่มันจะสามารถนะคะ เอามาใช้ร่วมนะคะ หรือเอามาใช้ทดแทนอะเพราะฉะนั้นแล้วค่ะดรีมก็เลยมองว่าไอ้เทคนิค manual หยดกดๆแบบนี้นะคะ มันควบคุมยาก มันควบคุมยากกว่าการเราใช้เครื่องมือปัจจุบันนี้ค่ะ ที่เราสามารถปรับตั้งค่าต่างๆ มันเป็นกลไกที่มันซับซ้อนอะเหมือน เอ ไอ อะเออนะคะ มีความคิดซับซ้อนมากขึ้นนะคะ กรดเนี่ยมันควบคุมไม่ได้เลยอะค่ะ ควบคุมได้อย่างเดียวคือความเข้มข้น ข้อเสียก็คือว่าเมื่อเราควบคุมไม่ได้นะคะ มันก็จะไม่ได้ผลลัพธ์ที่เราอยากได้ไงนะคะ เราอยากได้ผลลัพธ์ในการที่แบบโอเคอะฉันจิ้มไปประมาณนี้ ฉันหวังคาดหวังว่าเนื้อที่มันสร้างมาใหม่มันจะขึ้นออกมาแบบโอเคนะ แต่กลายเป็นว่าใครจะไปรู้ล่ะเมื่อควบคุมไม่ได้อาจจะจิ้มแบบมันอาจจะเยอะเกินไปหรืออะไรยังไงอะค่ะ จนมันทำให้ได้นะคะ side effect หรือว่าอาการข้างเคียงหรือ complication หรือภาวะแทรกซ้อนที่บอกไปไง คือด่างขาวนะ แล้วก็สองคือหลุมน่าเกลียดกว่าเดิมค่ะ แทนที่หลุมมันจะเออเป็น ice pick ตะมุตะมิน่ารักนะคะ กลายเป็น ice pick แบบว่าเหมือนอุกกาบาตลงอะไรแบบนี้นะคะ เออ มันควบคุมยากไงคะดรีมเลยเลี่ยงที่จะไม่ใช้ดีกว่าค่ะ นั่นก็เหมือนเดิมนะคะ บอกไว้ก่อนนะคะว่าหมอดรีมจะไม่ค่อยหยิบเอามาใช้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอะมันจำเป็นจริงๆอ่ะเจอคนไข้ที่แบบโอ้โหหลุมแบบมันหนักหนาจริงๆนะคะ ก็อาจจะหยิบเอามาบ้างค่ะ แต่น้อยมากเลยค่ะหมอดรีมไม่หยิบแต่คนอื่นมาหยิบใช้ก็ไม่ผิดนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแคปเออคลิปของหมอดรีมนะคะ ไปยืนเถียงกับน้องเซลล์คลินิกอื่นหรือว่าคุณหมอคนไหนนะคะ ไม่ต้องค่ะ เจ็ดอย่างที่ดรีมจะไม่ทำในเคสหลุมสิว หนึ่ง การทำศัลยกรรมหลุมสิว เย็บหลุม ยกหลุม เอาผิวมาแปะ สอง จิ้มกรด สาม เข็มจิ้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 ม สี่ ตัดพังผืดด้วยเข็มยาวและเข็มโนคอ ห้า ตัดพังผืดด้วยลม หก เติมฟิลเลอร์ที่ทำมาจากไฮยา เจ็ด ฉีดไหมน้ำ